สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RexSaga Podcast Podcast ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปเจาะลึกโลกดึกดำบรรพ์และเรื่องราวน่ารู้ของเหล่าไดโนเสาร์มาเริ่มต้นการเดินทางกันเลยครับผม
หากย้อนเวลากลับไปกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านปีก่อน ก่อนที่ไดโนเสาร์จะปรากฏขึ้น โลกยังอยู่ในยุคเพอร์เมียน ทวีปต่างๆ รวมตัวกันเป็นผืนเดียวที่เรียกว่าแพนเจีย กลางทุ่งกว้างที่ร้อนแล้ง สลับกับบึงน้ำจืด และแม่น้ำที่เต็มไปด้วยตะกอน มีสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำชนิดหนึ่ง ที่วิวัฒนาการจนมีรูปร่างไม่เหมือนใครบนโลกใบนี้ มันคือ Diplocaulus ซาลาแมนเดอร์โบราณที่หัวกว้างเป็นรูปบุมเมอแรง เปลือกหัวสองข้างแผ่ออกไปเป็นแผ่นกระดูกยาว เหมือนครีบแบนขนาดใหญ่ ขณะที่ลำตัวนั้นยาวเรียว มีขาสั้นและหางที่ช่วยพยุงตัวในน้ำ รูปร่างของมันแปลกเสียจนเมื่อนักวิทยาศาสตร์พบฟอสซิลครั้งแรก ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ที่รัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกา พวกเขาไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่านี่คือหัวจริง หรือเป็นซากส่วนอื่นที่ถูกต่อผิด การค้นพบครั้งนั้นนำโดยนักบรรพชีววิทยาชาวอเมริกันชื่อเอ็ดเวิร์ด ดริงเกอร์ โคป ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เขาได้บรรยาย Diplocaulus เป็นครั้งแรก และตั้งชื่อที่แปลว่ากะโหลกคู่ อันมาจากลักษณะหัวที่ยื่นออกไปสองข้างอย่างชัดเจน จากวันนั้นเป็นต้นมา Diplocaulus กลายเป็นหนึ่งในสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ถูกพูดถึงบ่อยที่สุด เพราะรูปร่างที่ผิดธรรมชาติ ราวกับถูกออกแบบโดยศิลปินไซไฟ มากกว่าจะเป็นผลผลิตของวิวัฒนาการจริงๆ แต่รูปร่างประหลาดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ งานวิจัยสมัยใหม่ชี้ว่ากะโหลกที่กว้างออกไปสองข้าง อาจช่วยให้ Diplocaulus ลอยน้ำได้ง่ายขึ้น คล้ายปีกเล็กๆ ที่สร้างแรงยกเมื่อลำน้ำไหลผ่านหัว มันจึงสามารถรักษาสมดุลในกระแสน้ำและเคลื่อนที่ได้โดยไม่เปลืองพลังงานมากนัก อีกทฤษฎีหนึ่งเชื่อว่า หัวบูมเมอแรงอาจเป็นอาวุธข่มขู่ศัตรูทำให้มันดูใหญ่และน่ากลัวกว่าที่เป็นจริง สิ่งมีชีวิตประหลาดนี้ไม่ใช่สัตว์เล็กจิ๋วเหมือนซาลาแมนเดอร์ปัจจุบัน Diplocaulus โตเต็มวัยอาจยาวได้กว่า หนึ่ง เมตร ถือว่าใหญ่พอสมควรสำหรับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำในยุคนั้น และมันครองแม่น้ำบึงน้ำจืดในทวีปอเมริกาเหนือมานานนับสิบล้านปี และที่สำคัญ มันคือหนึ่งในหลักฐานสำคัญที่ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจ เส้นทางวิวัฒนาการของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำในช่วงก่อนที่ไดโนเสาร์จะถือกำเนิด กะโหลกที่กว้างออกสองข้างของ Diplocaulus คือหนึ่งในปริศนาทางวิวัฒนาการที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ตั้งคำถามมานานกว่าศตวรรษ เมื่อโคปบรรยายฟอสซิลของมันในศตวรรษที่ สิบเก้า เขาเองก็ยังไม่แน่ใจว่าส่วนที่ยื่นออกไปนี้มีหน้าที่อะไร บางครั้งมันดูราวกับเป็นความผิดพลาดของธรรมชาติ แต่เมื่อเวลาผ่านไป การวิจัยสมัยใหม่กลับทำให้เราเริ่มเข้าใจว่า รูปร่างที่ผิดธรรมชาตินี้ คือกุญแจที่ทำให้ Diplocaulus สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในแม่น้ำและบึงน้ำจืดของยุคเพอร์เมียน นักวิจัยจำนวนมากเสนอว่า หัวบูมเมอแรงอาจทำงานคล้ายกับปีกของเครื่องบินใต้น้ำ เมื่อกระแสน้ำไหลผ่านส่วนที่ยื่นออกไปทั้งสองข้าง มันจะเกิดแรงยกเล็กน้อย ที่ช่วยให้ร่างกายของ Diplocaulus ลอยอยู่ในน้ำได้อย่างมั่นคง การที่สามารถรักษาสมดุลโดยไม่ต้องใช้พลังกล้ามเนื้อมากนัก ถือเป็นข้อได้เปรียบสำคัญ ในยุคที่กระแสน้ำเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และสัตว์ส่วนใหญ่ต้องใช้พลังงานมหาศาลในการทรงตัว ร่างกายที่ประหยัดพลังงานย่อมทำให้มันอยู่รอดได้นานกว่า อีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจคือ รูปร่างนี้อาจทำให้มันดูใหญ่โตน่ากลัวกว่าความเป็นจริง หากผู้ล่ามองจากด้านบน หัวที่กางออกคล้ายบูมเมอแรง อาจทำให้มันเหมือนสัตว์ที่ตัวใหญ่และอันตราย เกินกว่าจะเสี่ยงโจมตี นักวิทยาศาสตร์บางคนยังเชื่อว่า การมีโครงสร้างที่แผ่ออกเช่นนี้ ช่วยให้มันกลมกลืนกับพืชน้ำและกิ่งไม้ที่ลอยอยู่ในบึง ทำให้มันพรางตัวได้ดีอีกด้วย ทฤษฎีอีกประการหนึ่งที่ยังมีการถกเถียงคือ หัวที่กว้างอาจถูกใช้ในการป้องกันตัวโดยตรง แผ่นกระดูกทั้งสองข้างแข็งแรงมากพอที่จะสร้างแรงสะบัด หาก Diplocaulus ถูกจับโดยผู้ล่า มันอาจใช้แรงสะบัดศีรษะ ฟาดใส่ศัตรูจนต้องปล่อยตัว การออกแบบที่แปลกตานี้จึงอาจเป็นทั้งเกราะและอาวุธในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีสมมุติฐานที่แหวกแนวไปอีกว่า หัวบูมเมอแรงอาจช่วยในการควบคุมอุณหภูมิร่างกาย คล้ายกับที่ช้างใช้ใบหูขนาดใหญ่ในการกระจายความร้อนออกจากร่าง แม้ยังไม่มีหลักฐานแน่ชัดที่จะยืนยัน แต่มันก็สะท้อนให้เห็นว่า นักวิทยาศาสตร์ไม่หยุดพยายามหาคำตอบว่า เหตุใดสัตว์ตัวนี้จึงวิวัฒนาการรูปร่างที่ไม่เหมือนใครเช่นนั้น สิ่งที่เรามั่นใจได้ก็คือ หัวกว้างผิดปกติ คือหัวใจสำคัญในการเอาตัวรอดของ Diplocaulus ไม่ว่ามันจะใช้เพื่อทรงตัว ลอยตัว ป้องกันตัว หรือพรางตา ท้ายที่สุดแล้ว รูปร่างนี้ทำให้มันอยู่รอดในโลกที่เต็มไปด้วยนักล่า และทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่มีชีวิตยืนยาวที่สุดชนิดหนึ่งของยุคเพอร์เมียน กว่า สี่สิบ ล้านปีที่มันดำรงอยู่บนโลก ฟอสซิลของมันยังคงถูกค้นพบในหลายภูมิภาค ทั้งในอเมริกาเหนือ แอฟริกาเหนือ และเอเชีย บ่งบอกว่ามันเคยแพร่กระจายกว้างขวาง และประสบความสำเร็จในเชิงวิวัฒนาการ Diplocaulus ไม่ได้เป็นเพียงสัตว์รูปร่างประหลาดในหนังสือเรียน แต่มันคือหลักฐานที่มีชีวิตว่า ธรรมชาติมักสร้างทางออกใหม่ๆ ให้สิ่งมีชีวิตเสมอ รูปร่างที่ดูเหมือนข้อบกพร่องในสายตาของเรา กลับเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้มันอยู่รอดในสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และนี่คือสิ่งที่ทำให้ Diplocaulus ไม่ใช่แค่สัตว์ประหลาดโบราณ แต่คือบทเรียนแห่งวิวัฒนาการที่ยังสะท้อนมาถึงปัจจุบัน
เมื่อเราพูดถึงชีวิตประจำวันของ Diplocaulus เราต้องย้อนกลับไปมองภาพกว้างของยุคเพอร์เมียน โลกในเวลานั้นเต็มไปด้วยทิวทัศน์ที่แตกต่างจากปัจจุบัน พื้นดินส่วนใหญ่ของโลกถูกรวมกันเป็นผืนทวีปแผ่นเจีย อากาศร้อนแล้งและแห้งกว่าปัจจุบันมาก แต่ท่ามกลางทุ่งหญ้าและทะเลทรายกึ่งอาร์กติก ก็ยังคงมีแม่น้ำสายใหญ่ บึงน้ำและทะเลสาบน้ำจืดที่เต็มไปด้วยชีวิต สำหรับ Diplocaulus สภาพแวดล้อมเหล่านี้คือบ้านที่สมบูรณ์แบบ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำชนิดนี้ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในน้ำ แม้จะสามารถขึ้นฝั่งได้บ้าง แต่สรีระของมันถูกออกแบบมาเพื่อว่ายน้ำมากกว่า การที่หัวมีลักษณะเป็นบูมเมอแรง ช่วยให้มันทรงตัวในกระแสน้ำได้ดี ทำให้สามารถลอยตัวรอเหยื่อเล็กๆ ได้โดยไม่ต้องออกแรงมาก ร่างกายยาวเรียว ขาสั้น และหางแข็งแรง ช่วยให้มันสามารถพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเมื่อจำเป็น การดำรงชีวิตในน้ำจึงเป็นวิถีที่ปลอดภัยกว่าสำหรับมัน เรื่องอาหาร นักวิจัยเชื่อว่า Diplocaulus เป็นนักล่าขนาดเล็กที่กินสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ตัวอ่อนแมลง สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำขนาดเล็ก หรือแม้แต่ปลาเล็กๆ ที่อาศัยอยู่ในบึงและแม่น้ำ มันไม่ได้มีเขี้ยวแหลมคมหรือกลไกการล่าที่ซับซ้อน แต่ใช้วิธีซุ่มรอในน้ำตื้น แล้วอ้าปากงับเหยื่อที่ผ่านเข้ามา ร่างกายที่ทรงตัวง่ายทำให้มันสามารถคอยจังหวะโดยไม่เปลืองพลังงาน การใช้ชีวิตแบบนักล่าซุ่มโจมตีจึงเข้ากับรูปร่างของมันอย่างลงตัว
การดำรงอยู่ของ Diplocaulus ยังมีความสำคัญต่อระบบนิเวศ เพราะมันอยู่กึ่งกลางในห่วงโซ่อาหาร มันกินสัตว์เล็กที่มีจำนวนมาก และในขณะเดียวกัน มันเองก็ตกเป็นเหยื่อของสัตว์นักล่าที่ใหญ่กว่า เช่นปลานักล่ายุคเพอร์เมียน หรือสัตว์เลื้อยคลานดึกดำบรรพ์บางชนิด หัวที่กว้างของมันอาจช่วยให้ผู้ล่ากลืนยากขึ้น และบางครั้งก็ทำหน้าที่เป็นเครื่องข่มขู่ แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะปลอดภัยเสมอไป การเป็นสัตว์กึ่งกลางทำให้มันเป็นส่วนสำคัญของความสมดุลในบึงและแม่น้ำ นักวิทยาศาสตร์พบหลักฐานว่ามันไม่ได้อาศัยเพียงลำพัง แต่มีโอกาสอยู่รวมเป็นกลุ่มเล็กๆ ในพื้นที่ที่มีน้ำอุดมสมบูรณ์ ฟอสซิลหลายชิ้นถูกพบใกล้กันในแหล่งเดียว ซึ่งอาจบ่งบอกว่ามันรวมกลุ่มเพื่อความปลอดภัย หรือเพื่อใช้ประโยชน์จากพื้นที่ที่มีอาหารอุดมสมบูรณ์ การรวมตัวเป็นฝูงขนาดเล็ก ช่วยเพิ่มโอกาสรอดเมื่อถูกนักล่าโจมตี เพราะยิ่งมีจำนวนมาก ผู้ล่าก็ยิ่งสับสนและเลือกเหยื่อได้ยากขึ้น การสืบพันธุ์ของ Diplocaulus ยังเป็นเรื่องที่เราไม่รู้มากนัก แต่จากการเปรียบเทียบกับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำในปัจจุบัน นักวิจัยคาดว่ามันวางไข่ในน้ำ และตัวอ่อนมีลักษณะคล้ายลูกอ๊อดที่ค่อยๆ พัฒนาเป็นตัวเต็มวัยตลอดหลายเดือนหรือหลายปี กระบวนการนี้ทำให้มันอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม เช่นหากบึงแห้งเร็วกว่าปกติ หรือคุณภาพน้ำเสื่อมลง ตัวอ่อนก็อาจไม่รอด การดำรงเผ่าพันธุ์ของมันจึงพึ่งพาเสถียรภาพของระบบนิเวศอย่างมาก แม้จะไม่ได้มีพฤติกรรมที่ดุร้ายหรือโดดเด่นเหมือนสัตว์นักล่าขนาดใหญ่ แต่ Diplocaulus คือหนึ่งในองค์ประกอบที่ทำให้ระบบนิเวศของบึงและแม่น้ำยุคเพอร์เมียนมีความหลากหลาย มันคือทั้งผู้ล่าและเหยื่อ ทั้งผู้ใช้ประโยชน์และผู้สร้างความสมดุล หากไม่มีมันระบบนิเวศในแถบนี้อาจไม่สมบูรณ์แบบอย่างที่เคยเป็น ภาพของ Diplocaulus จึงไม่ใช่เพียงซาลาแมนเดอร์หัวแปลกที่เราจดจำจากหนังสือฟอสซิล แต่มันคือสิ่งมีชีวิตที่ใช้ชีวิตเงียบๆในน้ำจืด รอเหยื่อเล็กๆผ่านเข้ามา กลายเป็นอาหารให้สัตว์ที่ใหญ่กว่า และทำหน้าที่เป็นฟันเฟืองเล็กๆ ของเครื่องจักรชีวิตขนาดใหญ่ ที่เราเรียกว่าธรรมชาติ
ในยุคเพอร์เมียน โลกเต็มไปด้วยสัตว์นักล่าที่น่ากลัวกว่าที่เราคิดไว้มาก ปลาน้ำจืดบางชนิดมีฟันแหลมคม และร่างกายที่ยาวเกือบ สอง เมตร สัตว์เลื้อยคลานดึกดำบรรพ์ที่เพิ่งเริ่มวิวัฒนาการ ก็กำลังทดลองวิธีการล่าใหม่ๆ บางตัวเคลื่อนที่บนบกได้เร็ว บางตัวว่ายน้ำเก่ง จนแม้แต่สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำก็ไม่ปลอดภัย และสำหรับ Diplocaulus มันคือหนึ่งในเป้าหมายของนักล่าเหล่านี้ ร่างกายที่ยาวเพียงหนึ่งเมตรของมันอาจดูใหญ่สำหรับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ แต่เมื่อเปรียบกับสัตว์นักล่าตัวจริง มันกลับเป็นเพียงอาหารชิ้นหนึ่งเท่านั้น นักวิทยาศาสตร์พบร่องรอยการกัดบนฟอสซิลบางชิ้นของ Diplocaulus ที่บ่งชี้ว่ามันถูกโจมตีและกินโดยสัตว์เลื้อยคลานนักล่าชนิดอื่น
สิ่งนี้ยืนยันว่ามันตกเป็นเป้าหมายบ่อยครั้ง แต่คำถามคือ เหตุใด Diplocaulus จึงยังคงอยู่รอดได้นานกว่า สี่สิบ ล้านปี คำตอบอยู่ที่กลยุทธ์การเอาตัวรอดอันแยบยล หัวที่กว้างเป็นบูมเมอแรง อาจมีประโยชน์มากกว่าการทรงตัวในน้ำ นักวิทยาศาสตร์บางคนเสนอว่า มันทำให้ Diplocaulus ถูกกลืนได้ยาก หากสัตว์นักล่าพยายามกลืนทั้งตัว หัวที่กางออกด้านข้างจะติดคอ หรือทำให้ผู้ล่ากัดได้ลำบากขึ้น ความไม่สะดวกนี้อาจเพียงพอที่จะทำให้ผู้ล่าปล่อยเหยื่อไปหาตัวอื่นแทน การมีรูปร่างที่กินยากจึงเป็นเกราะป้องกันชนิดหนึ่ง ที่ช่วยยืดอายุเผ่าพันธุ์ของมัน นอกจากนี้ Diplocaulus ยังใช้กลยุทธ์การซ่อนตัวเป็นหลัก มันมักจะอาศัยอยู่ในน้ำตื้นที่มีพืชน้ำหนาแน่น ร่างกายสีเข้มช่วยพรางตัวให้กลมกลืนกับกิ่งไม้และโคลนตะกอนที่ก้นน้ำ หัวที่กว้างเมื่อมองจากด้านบน อาจดูเหมือนใบไม้หรือเศษไม้ลอยน้ำ ทำให้ศัตรูสับสนและมองข้ามไปได้ การพรางตัวเช่นนี้เป็นวิธีง่ายแต่มีประสิทธิภาพสำหรับสัตว์ที่ไม่สามารถต่อสู้โดยตรงได้ เมื่อหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเผชิญหน้า Diplocaulus ก็ยังมีความสามารถในการเคลื่อนที่ฉับพลัน มันอาจไม่ใช่นักว่ายน้ำที่เร็วที่สุด แต่หางแข็งแรงของมันช่วยให้สามารถพุ่งตัวออกจากอันตรายได้ทันทีเมื่อถูกคุกคาม บางครั้งการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วนี้ก็เพียงพอที่จะสร้างช่องว่างระหว่างมันกับผู้ล่า ไม่ใช่เพื่อการหลบหนีที่ยาวนาน แต่เพื่อการเอาตัวรอดชั่วขณะ การอยู่รอดของ Diplocaulus ยังขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการรวมกลุ่ม ฟอสซิลที่พบจำนวนมากในพื้นที่เดียวกัน บ่งบอกว่ามันอาจอยู่เป็นฝูงเล็กๆ การอยู่รวมกันช่วยให้มันมีโอกาสรอดสูงขึ้น เพราะนักล่าที่จู่โจมฝูงจะสับสนกับจำนวนเหยื่อ และอาจไม่สามารถเลือกเป้าหมายได้ทันที การรวมกลุ่มยังช่วยให้ Diplocaulus ใช้สัญญาณเตือนภัยร่วมกันได้ เมื่อมีตัวหนึ่งสัมผัสกับการเคลื่อนไหวของนักล่า ตัวอื่นๆก็สามารถรีบหลบหนีตามไปได้ แม้จะใช้กลยุทธ์มากมาย แต่ก็ใช่ว่ามันจะรอดเสมอไป ฟอสซิลหลายชิ้นที่ถูกค้นพบ แสดงให้เห็นร่องรอยการโจมตี สัตว์นักล่าอย่างปลาดึกดำบรรพ์ขนาดใหญ่ หรือสัตว์เลื้อยคลานกินเนื้อ ก็ยังสามารถเอาชนะ Diplocaulus ได้บ่อยครั้ง ทว่าความสำเร็จของเผ่าพันธุ์ไม่ได้วัดจากการรอดของแต่ละตัว แต่จากการที่มันยังคงอยู่บนโลกได้อย่างยาวนาน และในแง่นี้ Diplocaulus ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมหาศาล หัวบูมเมอแรง ซึ่งครั้งหนึ่งอาจถูกมองว่าเป็นข้อบกพร่องของการออกแบบ กลับเป็นคุณสมบัติที่ทำให้มันอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยอันตราย มันคือการพิสูจน์ว่าในธรรมชาติ ความแปลกไม่ใช่ความผิดพลาด แต่คือการทดลองที่บางครั้งอาจสร้างผู้รอดชีวิตที่แท้จริง ตลอดยุคเพอร์เมียน Diplocaulus ดำรงชีวิตอย่างระมัดระวัง เผชิญหน้ากับผู้ล่าที่โหดร้าย และรอดพ้นจากอันตรายด้วยกลยุทธ์เฉพาะตัว การผสมผสานระหว่างรูปร่าง การพรางตัว การรวมกลุ่ม และพฤติกรรมการหลบหนีทำให้มันดำรงเผ่าพันธุ์อยู่ได้นานกว่าที่ใครคาดคิด และนี่คือสิ่งที่ทำให้ Diplocaulus ไม่เพียงแต่เป็นสัตว์รูปร่างประหลาด แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถในการเอาตัวรอด ท่ามกลางโลกที่ไม่เคยปราณีด้วยครับ
ความสำเร็จของ Diplocaulus ไม่ได้วัดเพียงจากการที่มันรอดพ้นจากผู้ล่า แต่ยังวัดได้จากการที่มันสามารถแพร่กระจายไปในหลายพื้นที่ของโลก และดำรงอยู่ได้นานนับสิบล้านปี ฟอสซิลของมันถูกค้นพบมากที่สุดในอเมริกาเหนือ โดยเฉพาะรัฐเท็กซัส และโอคลาโฮมา ซึ่งในอดีตเป็นพื้นที่ที่มีระบบแม่น้ำและบึงน้ำจืดกว้างใหญ่ แต่การค้นพบไม่ได้จำกัดเพียงแค่ทวีปเดียว นักวิทยาศาสตร์ยังพบหลักฐานของ Diplocaulus และญาติใกล้ชิดในแอฟริกาเหนือ รวมถึงบางชิ้นที่อาจบ่งบอกถึงการมีอยู่ในเอเชีย นี่แสดงให้เห็นว่ามันไม่ได้เป็นเพียงสัตว์ท้องถิ่น แต่เป็นหนึ่งในสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่สามารถขยายอาณาเขตไปได้ไกลในยุคเพอร์เมียน ความหลากหลายทางภูมิศาสตร์นี้เป็นหลักฐานว่า Diplocaulus มีความยืดหยุ่นทางนิเวศวิทยา มันสามารถอาศัยได้ทั้งในแม่น้ำที่ไหลเชี่ยว บึงน้ำจืดที่นิ่งสงบ และทะเลสาบที่เต็มไปด้วยตะกอน สรีระของมันทำให้เหมาะกับการใช้ชีวิตในแหล่งน้ำหลากหลายแบบ การทรงตัวด้วยหัวบูมเมอแรง และการซุ่มรอในน้ำตื้นทำให้มันปรับตัวได้กับกระแสน้ำที่ต่างกัน การกินสัตว์ขนาดเล็กเป็นอาหารหลัก ก็เป็นกลยุทธ์ที่ทำให้มันอยู่ได้แทบทุกที่ เพราะสัตว์เล็กและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง มีอยู่ทั่วไปในระบบนิเวศน้ำจืด การแพร่กระจายของมันยังสะท้อนความสำเร็จในเชิงวิวัฒนาการ นักวิทยาศาสตร์จัด Diplocaulus ไว้ในกลุ่ม Lepospondyls ซึ่งเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำดึกดำบรรพ์ที่ส่วนใหญ่ไม่สามารถแข่งขันกับสัตว์เลื้อยคลานที่วิวัฒน์ขึ้นมาใหม่ในยุคเพอร์เมียนได้ แต่ในบรรดาญาติร่วมกลุ่ม Diplocaulus กลับอยู่รอดและขยายพันธุ์ได้นานที่สุด เหตุผลอาจมาจากการออกแบบร่างกายที่ช่วยให้มันได้เปรียบในสภาพแวดล้อมเฉพาะ การที่มันไม่ต้องแข่งขันโดยตรงกับสัตว์เลื้อยคลานบนบก เพราะเลือกใช้ชีวิตในน้ำเกือบตลอดเวลา จึงทำให้มันยังคงมีพื้นที่ทางนิเวศที่มั่นคง มีการค้นพบฟอสซิลของ Diplocaulus หลายวัย ตั้งแต่ตัวอ่อนจนถึงโตเต็มวัย แสดงให้เห็นว่ามันสามารถขยายพันธุ์ได้ดี และมีอัตราการรอดสูงพอสมควร การมีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ทำให้ไข่และตัวอ่อนมีโอกาสเจริญเติบโตเต็มที่
การต่อเนื่องของการพบฟอสซิลในชั้นหินหลายช่วงเวลา บ่งชี้ว่ามันดำรงอยู่ได้นานกว่าหลายสิ่งมีชีวิตร่วมยุค และกลายเป็นสายพันธุ์ที่ยืนหยัดอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์นานที่สุดชนิดหนึ่ง ความสำเร็จของ Diplocaulus ไม่ได้อยู่ที่การเป็นนักล่าที่น่าเกรงขาม แต่คือการเป็นผู้รอดที่รู้จักใช้รูปร่างและพฤติกรรมเพื่อความอยู่รอด การแพร่กระจายกว้างไกลเป็นสัญญาณว่ากลยุทธ์ของมันใช้ได้ผล และทำให้มันครองโลกของแหล่งน้ำจืดได้นานอย่างน่าทึ่ง แต่ทุกสิ่งมีจุดสิ้นสุด แม้จะยืนหยัดมาได้นานเพียงใด ท้ายที่สุด Diplocaulus ก็ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก เมื่อยุคเพอร์เมียนสิ้นสุดลง และโลกเข้าสู่การสูญพันธุ์ครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา โชคชะตาของมันก็ไม่อาจต้านทานกระแสนั้นได้
ตลอดเวลาหลายสิบล้านปี Diplocaulus สามารถปรับตัวและอยู่รอดได้อย่างน่าทึ่ง มันแพร่กระจายกว้างไกล และกลายเป็นหนึ่งในสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด แต่โลกไม่เคยหยุดเปลี่ยนแปลง และเมื่อสิ้นสุดยุคเพอร์เมียน ประวัติศาสตร์โลกก็เขียนบทใหม่ที่โหดร้ายที่สุด เหตุการณ์สูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่สุดที่เคยเกิดขึ้นบนโลก ได้กวาดล้างชีวิตออกไปกว่าร้อยละเก้าสิบของสิ่งมีชีวิตทั้งหมด และ Diplocaulus ก็ไม่อาจรอดพ้นชะตากรรมนี้ได้ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าหายนะครั้งนั้นเกิดจากการปะทุของภูเขาไฟมหึมาในเขตไซบีเรีย ซึ่งปล่อยลาวาและก๊าซพิษจำนวนมหาศาลออกมาปกคลุมโลก คาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกปล่อยขึ้นไปในชั้นบรรยากาศทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นอย่างรุนแรง ขณะที่ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ทำให้เกิดฝนกรดที่ทำลายระบบนิเวศทางบกและทางน้ำไปพร้อมกัน อุณหภูมิของโลกพุ่งสูงขึ้น เกินกว่าที่สิ่งมีชีวิตจำนวนมากจะปรับตัวได้ แม่น้ำและบึงที่เคยเป็นบ้านของ Diplocaulus จึงกลายเป็นกับดักมรณะ การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิทำให้ปริมาณออกซิเจนในน้ำลดต่ำลงอย่างรวดเร็ว น้ำกลายเป็นพิษเพราะการสะสมของสารเคมีและการขาดการหมุนเวียน ฟอสซิลของ Diplocaulus ในช่วงปลายเพอร์เมียน จึงหายไปจากบันทึกทางธรณีวิทยาอย่างสิ้นเชิง แสดงให้เห็นว่ามันไม่สามารถปรับตัวทันต่อการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงและรวดเร็วเกินไป สิ่งที่น่าสนใจคือ Diplocaulus เคยอยู่รอดมาได้หลายล้านปีท่ามกลางผู้ล่า และสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงเป็นระยะ แต่เหตุการณ์ในปลายเพอร์เมียนนั้นแตกต่าง มันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงของศัตรู ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงของกระแสน้ำหรือภูมิประเทศ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงระดับโลกที่ทำลายดุลยภาพทางธรรมชาติทั้งหมด ไม่มีที่หลบภัย ไม่มีน้ำพอที่จะเป็นบ้านที่ปลอดภัย และไม่มีเวลาให้มันวิวัฒนาการเพื่อรับมือ
เมื่อเรามองย้อนกลับไป เหตุการณ์นี้ไม่เพียงเป็นจุดจบของ Diplocaulus เท่านั้น แต่ยังเป็นจุดจบของสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่บนโลกในเวลานั้น ทั้งสัตว์ทะเล ป่าบก และสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอีกมากมาย ต่างพากันล้มตาย เหลือเพียงไม่กี่สายพันธุ์ที่สามารถปรับตัวผ่านหายนะครั้งนั้นไปได้ เพื่อเปิดทางให้สัตว์ยุคใหม่ถือกำเนิดขึ้นในยุคถัดไป Diplocaulus หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์โดยไม่ทิ้งทายาทที่มีรูปร่างใกล้เคียงกับมันเลย รูปทรงหัวบูมเมอแรงอันเป็นเอกลักษณ์นั้น ไม่ได้ถูกสืบทอดต่อในสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำยุคหลังๆ และนั่นทำให้มันกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่เหมือนใครตลอดกาล หลักฐานเพียงอย่างเดียวที่เรามีคือฟอสซิลที่บันทึกเงาของมันเอาไว้ในหิน การสิ้นสุดของ Diplocaulus ในยุคเพอร์เมียน จึงเป็นตัวแทนของความจริงอันโหดร้ายของวิวัฒนาการ แม้สิ่งมีชีวิตจะปรับตัวเก่งเพียงใด แต่ถ้าโลกเปลี่ยนเร็วเกินไป พวกมันก็ไม่อาจหนีพ้น จุดจบของ Diplocaulus สะท้อนว่าไม่มีสิ่งใดบนโลกที่ถาวร ทุกสายพันธุ์มีเวลาของมัน และเมื่อเวลานั้นสิ้นสุดลง โลกก็เดินหน้าต่อไป โดยไม่หันหลังกลับ แม้ Diplocaulus จะหายไปจากโลกเมื่อกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านปีก่อน แต่ร่องรอยที่มันทิ้งไว้ยังคงส่งเสียงสะท้อนให้มนุษย์ในยุคปัจจุบันได้ยิน ฟอสซิลหัวบูมเมอแรงของมัน ไม่เพียงเป็นหลักฐานทางกายภาพของสัตว์ชนิดหนึ่งที่เคยมีชีวิตอยู่ แต่ยังเป็นกุญแจไขปริศนา เกี่ยวกับวิวัฒนาการของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ และสภาพแวดล้อมในอดีตที่หล่อหลอมโลกให้เป็นอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเก้า ที่เอ็ดเวิร์ด บริงเกอร์ โคปบรรยาย Diplocaulus เป็นครั้งแรก ฟอสซิลแปลกประหลาดนี้ก็กลายเป็นจุดสนใจของนักบรรพชีวินวิทยาทั่วโลก รูปร่างหัวที่กว้างออกทั้งสองข้างทำให้เกิดการถกเถียงอย่างต่อเนื่องว่า วิวัฒนาการสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร การศึกษาซากเหล่านี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์พัฒนาวิธีการวิเคราะห์ใหม่ๆ ตั้งแต่การใช้กลศาสตร์ของไหลคำนวณแรงยก ไปจนถึงการสร้างแบบจำลองสามมิติ เพื่อทดสอบการเคลื่อนไหวในน้ำ ทุกการทดลองไม่เพียงเพิ่มความเข้าใจต่อ Diplocaulus แต่ยังต่อยอดไปสู่การทำความเข้าใจสัตว์น้ำชนิดอื่น ๆ ด้วย Diplocaulus ยังช่วยให้เรามองเห็นภาพชีวิตในยุคเพอร์เมียนได้ชัดเจนขึ้น ฟอสซิลของมันมักถูกพบร่วมกับสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ เช่นปลาน้ำจืด และสัตว์เลื้อยคลานโบราณ ข้อมูลเหล่านี้ช่วยให้นักวิจัยประกอบภาพของระบบนิเวศที่ซับซ้อนขึ้นมาใหม่ เราได้รู้ว่าในแม่น้ำและบึงน้ำจืดของโลกยุคนั้น มีการแข่งขันและการพึ่งพาอาศัยกันอย่างไร Diplocaulus จึงเป็นเหมือนตัวแทนของระบบนิเวศทั้งหมด ไม่ใช่แค่สิ่งมีชีวิตเดี่ยวๆ สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่ง คือการที่ Diplocaulus สอนให้เรารู้ว่า รูปร่างที่ดูผิดปกติ อาจไม่ใช่ความผิดพลาดของธรรมชาติ แต่เป็นการทดลองที่มีเหตุผลเฉพาะในสภาพแวดล้อมของมันเอง หัวบูมเมอแรง ซึ่งในสายตามนุษย์อาจดูแปลก และไม่เข้ากับการดำรงชีวิตจริง ๆ แล้ว คืออาวุธและเครื่องมือที่ทำให้มันอยู่รอดนานกว่า สี่สิบ ล้านปี มันคือบทเรียนเชิงวิวัฒนาการที่ว่า ความแตกต่างบางครั้ง ก็คือกุญแจสู่ความสำเร็จ ในเชิงวัฒนธรรม Diplocaulus ยังกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ศิลปินและนักออกแบบสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ รูปทรงหัวของมันถูกนำไปตีความในสื่อหลายแขนง ตั้งแต่ภาพวาดวิทยาศาสตร์ ไปจนถึงงานแฟนตาซี สัตว์โบราณตัวนี้จึงไม่ได้อยู่แค่ในพิพิธภัณฑ์หรือห้องทดลอง แต่ยังอยู่ในจินตนาการของผู้คนด้วย และเหนือสิ่งใด มรดกที่แท้จริงของ Diplocaulus คือการผลักดันให้นักวิทยาศาสตร์ตั้งคำถามต่อโลกในอดีตอย่างไม่หยุดยั้ง การพบฟอสซิลที่ผิดแปลก บังคับให้เราต้องมองให้ลึกลงไปในกลไกของวิวัฒนาการและสิ่งแวดล้อม นักวิจัยรุ่นต่อรุ่นยังคงขุดค้นหาหลักฐานใหม่ๆ เพื่อเติมเต็มเรื่องราวของมัน และทุกครั้งที่เราค้นพบ Diplocaulus ใหม่ในชั้นหิน เราก็ได้ตอกย้ำว่าประวัติศาสตร์ของโลกเต็มไปด้วยความลึกลับที่ยังรอให้เราเปิดเผย แม้มันจะหายไปนานแล้ว Diplocaulus ยังคงสอนเราอยู่เสมอ ทั้งเรื่องความหลากหลายของชีวิต ความไม่แน่นอนของโลก และคุณค่าของการมองสิ่งแปลกประหลาดด้วยสายตาเปิดกว้าง มันจึงไม่ได้เป็นเพียงสัตว์รูปร่างประหลาดที่สูญพันธุ์ไป แต่เป็นครูเงียบๆ ที่ทิ้งบทเรียนไว้ให้มนุษย์รุ่นหลังได้เรียนรู้ ทุกครั้งที่เรามองไปที่ฟอสซิลของ Diplocaulus เราไม่ได้เห็นเพียงซากของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่สูญพันธุ์ไปนานแล้ว แต่เรากำลังมองผ่านหน้าต่างบานหนึ่งไปสู่โลกที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง โลกที่เต็มไปด้วยความร้อนแล้งของยุคเพอร์เมียน โลกที่แม่น้ำและบึงน้ำจืดเป็นเส้นเลือดหล่อเลี้ยงทวีปแพนเจีย และโลกที่รูปร่างอันแปลกประหลาดของสิ่งมีชีวิตไม่ใช่ความผิดพลาด แต่คือความสำเร็จในการปรับตัวให้อยู่รอด Diplocaulus กลายเป็นหนึ่งในสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ผู้คนจดจำได้ง่ายที่สุด ไม่ใช่เพราะมันยิ่งใหญ่หรือดุร้าย แต่เพราะหัวรูปบูมเมอแรงของมันช่างผิดแปลกเกินกว่าที่จะลืมได้ รูปร่างนั้นยังคงถูกหยิบยกมาเป็นหัวข้อถกเถียงในวงวิทยาศาสตร์ และเป็นแรงบันดาลใจในงานศิลปะและวัฒนธรรมสมัยใหม่ เมื่อเด็กหรือผู้ที่สนใจพาลีโอนโทโลยีเห็นภาพของมันครั้งแรก มักจะเกิดคำถามในใจเสมอว่าทำไมมันถึงมีหัวแบบนั้น และคำถามเล็กๆ นี้เองคือจุดเริ่มต้นของความอยากรู้อยากคิดทางวิทยาศาสตร์ ที่อาจนำไปสู่การค้นพบใหม่ๆ ในสายตาของนักวิจัย Diplocaulus เป็นเหมือนแบบฝึกหัดที่ไม่มีวันจบ ทุกทฤษฎีที่เราสร้างขึ้นเพื่ออธิบายหัวของมัน ไม่ว่าจะเป็นการทรงตัวในน้ำ การพรางตัว หรือการป้องกัน ล้วนสะท้อนให้เห็นว่าวิทยาศาสตร์ไม่ใช่การหาคำตอบที่ตายตัว แต่คือการตั้งคำถามและทดลองอย่างไม่สิ้นสุด ฟอสซิลทุกชิ้นที่ถูกขุดขึ้นมาใหม่ ยังคงมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ และนั่นทำให้ Diplocaulus ไม่ใช่เรื่องราวที่จบลงแล้ว แต่เป็นเรื่องราวที่ยังดำเนินต่อไปในห้องปฏิบัติการ และในความคิดของมนุษย์ ในสายตาของสังคมกว้าง Diplocaulus ยังเป็นเครื่องเตือนใจว่า โลกไม่ได้เป็นสถานที่คงที่ สิ่งมีชีวิตที่ดูเหมือนประสบความสำเร็จ อาจหายไปได้ในชั่วพริบตาเมื่อโลกเปลี่ยนแปลง การสิ้นสุดของมันในเหตุการณ์สูญพันธุ์เพอร์เมียนคือเครื่องยืนยันว่า ความหลากหลายทางชีวภาพมีความเปราะบางเพียงใด และมันทำให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาสิ่งแวดล้อมในปัจจุบัน เพราะการสูญพันธุ์ไม่ใช่เรื่องในอดีตเท่านั้น แต่ยังเป็นภัยเงียบที่ยังคงดำเนินอยู่ในโลกใหม่ๆ และในสายตาของผู้ฟัง RexSaga Podcast Diplocaulus ไม่ได้เป็นแค่ชื่อในหนังสือวิทยาศาสตร์อีกต่อไป มันคือสิ่งมีชีวิตที่มีเรื่องราว มีเส้นทางชีวิต และมีเสียงสะท้อนที่ยังคงได้ยิน แม้จะผ่านมากว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านปี มันทำให้เราได้เห็นว่า แม้สิ่งที่เงียบที่สุดก็อาจทรงพลังที่สุด และแม้สิ่งที่แปลกที่สุดก็อาจเป็นบทเรียนสำคัญที่สุดของวิวัฒนาการ Diplocaulus ไม่ได้เหลืออยู่ในโลกใบนี้แล้ว แต่ในความทรงจำและการศึกษาของมนุษย์ มันยังคงมีชีวิตอยู่เสมอ หัวบูมเมอแรงของมันไม่เพียงเป็นสัญลักษณ์ของความแปลก แต่คือสัญลักษณ์ของความเป็นไปได้ไม่รู้จบในธรรมชาติ โลกได้เดินหน้าต่อโดยไม่มีมัน แต่เรื่องราวของมันยังคงเป็นบทหนึ่งในมหากาพย์ของชีวิตที่ไม่มีวันลืมเลือน นี่คือ Diplocaulus สิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยมีเหมือน และจะไม่มีใครเหมือนอีกต่อไป
คุณกำลังฟัง RexSaga Podcast หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ